สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดียามตอน 3 โมง แต่บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิได้ลงจักโมงเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ไฟดับ เฮากะกำลังขับรถออกเมือนาจ้ะพี่น้อง สามคนพี่น้องคือเก่า เคยเฮาขับรถ สาวไผ เอ้ย ทำไมหนทางมันเป็นแบบนี้
บ่ได้กิน มันลงเมื่อวาน
โอ้ย ข้าวกับเจ้าพี่น้อง ก็เป็นจังซี่ โอ้ย วิวแบบ วิวอยู่นี่แนมลงไป คันได้หนีสูงอีกจักหน่อยนี่ โอ้ย งามเลย สวยมาก นานี่นี่บ่เคยได้กินข้าวจักเทื่อ
ตั้งแต่เขาอันนั้นได้ไปได้เนี่ย เขาหน้าแซงไปได้เนี่ย
แดดออกมา
แต่เขาหน้าแซงไว้
เลี้ยงบ่แบ้ไอ้ไผ ไอ้ไผ เลี้ยงบ่แบ้ <laughs> เอามาของ ฮอดนาแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย อ้าย
โอ้ย กระด้างอัดกันมันมี ปีกายนี่มันหัวนะ ปีกายนี่มันหัว ไป ไปเก็บเห็ดเฟืองน่ะ สองดอก
ฮะ ไม่ใช่เฟือง เก็บเห็ดปะ ไป มาเห็ด
หาอันยากันยุงพร้อม
โอ้ นี่ปอแสบของนั้น ว้าย จ่อยๆ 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 จิบชากับขนม <laughs> สบีดาย เอาใส่ใส่งัวตัวนั้นน่ะ เอางัวเฮาเด้ บักเถิกอีอันนั้นเด้ค่ะ
งัวโดด
หืม ເຈົ້າຜູກຢູ່ໃສ?
ລັກງົວມຶງ ໂທຫາແມ່ກູອີກ. ເຮີ້ຍ
ງົວເດ້ນະເຄີຍ.
ເຮີ້ຍ
ງົວເດ້ ງົວ
ອອກຢູ່.
ອ້າວ
ຫາງົວເສຍ. ມາຫາຊ່ອຍກັນທຳໄມບາດນີ້?
ງົວຫຼູດ.
ມັນຈະຫຼູດໄປໃສບາດນີ້? ເອົ້າ ກໍຄືບໍ່ຜູກມັນໄວ້?
ກະຜູກ ບາດຊິບໍ່ຜູກນະ ໄດ້ງົວກະຜູກ.
ຊິໄປຫາຢູ່ໃສບາດນີ້? ຜູ້ໃດງົວ ຫາກິນເບິດລະສູ.
ເອີ ຄັນມັນຫຼູດມັນບໍ່ໄປໃສໄກດອກ.
ແງດຫຍັງອະ? ກິນຂອງພໍ່ມຶງແຫຼະ ຂີ້ໃສ່ພ້ອມ.
ຂີ້ໃສ່ອີກ. ດີແຕ່ມັນບໍ່ໄປ
ກິນເຂົ້າ
ດີແຕ່ມັນບໍ່ໄປກິນເຂົ້າ ດີແຕ່ມັນບໍ່ໂດດຂ້າມ. ກິນເຂົ້າເຮົາບໍ່ປານໃດດອກ ກິນເຂົ້າໝູຕິ.
ບໍ່ ກິນເຂົ້າເຮົາກໍຕາຍຄືກັນ ຢາຂ້າ
ຢາຂ້າຫຍ້າ.
ໄປເອົາໄດ້ແມ.
ເຈົ້າວ່າກິນ ເຈົ້າວ່າກິນບໍ່ຈັກ ເບິ່ງດູຫາ ໄປໃຜກວດເບິ່ງດູຫາ ເຈົ້າວ່າຫາກັນຫຼູດ. ໂອ້ຍ ດີແຕ່ມັນເຂົ້າສວນຫຍ້າ ສວນ ດູໄວ້ນະຄະ ອີພໍ່ ເຈົ້າມາເບິ່ງງົວເຈົ້າເດີ ງົວເຈົ້າຫຼູດນີ້ເດີ ເບິ່ງ ມັນຫາກິນຫຍ້າເດ້ລະ. ທົດສອບກັນແປັບໜຶ່ງ. ຫຍ້າຢູ່ໝ່ອງຫັ້ນກະບໍ່ກິນເດ້. ໄປ ໄປ ມັນຂາດ. ເອີຍ ພາຍ ເອົາເຊືອກມາໃຫ້ແດ່ ມັນຂາດ. ປ່ຽນເຊືອກໃຫ້ງົວເຈົ້າເດີ ເຈົ້າມາແຕ່ຮ້ອງເພງນະ.
ເຊືອກກໍບໍ່ມີປ່ຽນ. ມັນຊົນ.
โตไห้
ต่อเชือกไหม ใส่เชือก
เด้เชือกอะไรขาด
ผูกมันไว้ ถ้าได้เชือกใหม่นะ มันเรามาให้เราเปลี่ยน
ผูกกะผูกได้ ผูกจนเชือกขาด
โอ้ย ของงัวมีแต่ผูกเนาะ เราบ่เคยออก มันก็ขาดแล้วเลย เสมากเลย
น่ะ เห็ดเฟืองก็ได้ผ้า
เออ ก็ได้ออกนั่นแหละแต่ว่า
สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก
ไม่สิได้
มันออกไหมเฮ้ย
สองดอกหนึ่งร้อยหลายดอก
จนเฒ่าก็บ่เก็บ
เก็บ เก็บสองดอก โอ้ย หายเว้ย
ไห้ยังว่าไห้หลายหลาย
แม่นตัวนี้บอกว่ากัดเย็น มันเป็นตุ่มตุ่ม
เสือกขาดพี่น้องเอ้ย กัดไปพวดหนึ่ง
มัดไว้ ต่อไว้มื้ออื่นแล้วไหม ให้เราเปลี่ยน ซื้อเชือกมาเปลี่ยน
จับกะยาก งัวกะได้
ผู้ เห็ดนะ เห็นบ่เห็ดนะ ไปเบิ่งในข้างนั้นนะเห็ดนะ เห็ด เห็ด
มันมีแต่ได้ผ่ายาง ปล่อยนั่น
ส่งเพิ่น เพิ่นนั่งอัน
คนเดียว
อันรถ <laughs> เพิ่นนั่งอันรถทัวร์
ค่อยจับเลย มันบ่ให้จับ มันรัก
ยุงกิน ยุงหลายๆ ปานน่ะสิให้เขาไปหาเห็ดไข่ มันสิบ่หามออกมาบ่ มีบ่ยากันยุงนะ ถือเขาไปนำ ป้า ไก่กินเขานะ
มื้ออื่นฮะซื้อมาเปลี่ยน
เบิ่งไว้เด้อจ้า คุณพ่อ
ผู้เจ้ามีแต่ไปกับไป งัวน่ะผูก จนได้เอาเสือกอันต่อไว้เลย
มื้ออื่นมาแล้วเอาเสือกมาเปลี่ยนให้มัน
เปลี่ยนให้เด้อค่ะสิ กรุณาเปลี่ยนให้เด้อค่ะ ถ้าบุญบาง <laughs>
บักซนเว้ยงัวตัวนี้
โอเคพี่น้อง ตอนนี้กะผูกมันไว้แล้วเรียบร้อย เฮ้อ ไหลส่ำนี้ก็เหื่อแตกเหื่อแตก
เบลลี่ฮาร์ท โอ้ เผ็ดเนาะ
ของประตูก็จักเอียง เฮาหาไม้มาอันคาดใส่ได้นะ ไม้จึง จักเราอาจสิคาดไม้ ของวางหั้นกะ สีน้องคือ สบายดี นั่นน่ะ น่ะ อยากเอาออกนะ คันเป็นแนวนี้นะ ขายโลดเด้อ พุ้นน่ะ น่ากลัวเนาะ บักหล่า หึ ตัวผู้หรือตัวแม่ก็ ตัวแม่ บักหล่าว่าซั่น ที่สลับกัน อีหนู งามบ่ลิงว่าจริง งัวเด้ บักงามๆ ผัดซะบัดดื้อแท้ งัวใหญ่ย่านแนวนี้แหละ งัวใหญ่เฮาคือบ่ฮู้ คืองัวหมูบ่ งัวหมูคือฮู้แท้ โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวน้าฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฟ้าใสสาวลาวนี่เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย